แทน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  ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะช่อง จิงเจอบอย โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะก็อยู่กับผมนะจิงเจอบอยนะครับผมนะวันนี้ก็มาเล่นกับเกมสาวถ้ำนะฮะสาวถ้ำมาเจอกับผมนะคนที่ดวงดีที่สุดในปัตตภีนี้ไม่มีใครเทียบไม่มีใครที่จะเทียบติดได้นะเบอร์วันของวงการนะฮะกูเป็นใครนะเหรอไม่รู้เดี๋ยวมาที่จะพูดอะไรงงไปหมดแล้วที่เรารู้เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะฮะถ้าเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะฮะมาเริ่มเล่นกันเลย <laughs> มาทุกคนนะก็ ทุน1,500ขอเริ่มกันที่ bet 5เป็นไงโอ้คนจริงเขาได้ bet 5เขาไม่เล่นเรา bet ทรง bet 10น่ะ มันสูงเกินไปเดี๋ยวตาย <laughs> เปิดมาเล่นเลยนะครับนะกดไลค์กด sub ไม่รู้ งอนนะ <laughs> โอเคมา ลุยกันต่อมาละ มายังไงได้หรือเปล่าเจมาจาเมและเจมายังไม่ได้ combo นอกยังโอเคอยู่เดี๋ยวเราเจอไปเลย นะฮะการเล่นสาวถ้ำเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะหรอกปั่น bet ต่ำซื้อ bet สูงเทคนิคมีแค่นี้ ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะพูดจริง นะฮะปั่นเลย bet 5 bet 2 bet 3ปั่นไปก่อนพอได้ combo ดีๆ เราก็ค่อยซื้อฟรีนะฮะแบบนี้เลยเทคนิคง่ายๆ นี่อะไรให้ <laughs> มาไปกันต่อยังไง ตัวอะไรมาหน่อยมองไม่ทันเลย โอ้สาวถ้ำไม่คิดจะดูดคนอย่างผมเหรอสาวถ้ำ ดูดใครอะดูรุ่นด้วยขอร้องขอเช็ครุ่นก่อนนะก่อนที่จะดูดอะไรเนี่ย100 กว่าบาทถามว่าซีเรียสไหมบ่ซีเรียสเลยเงินกูนี่อยู่ในคลังแสนนี่เป็นหมื่นล้านพันล้านโอ้โห ชิวๆอย่ามาที่มาเที่ยว <laughs> โอเคมาเลย ยังไงฮะ ไป เรามาดูกันต่อ แบบนี้ไม่โอเคเลยนะ <laughs> โอ้ยอุ้ย200 กว่าบาทถามว่าซีเรียสไหมเหรอไม่อะครับก็ผมก็บอกแล้วว่าผมเนี่ยแบบมันของจริงอะแค่200 กว่าบาทเนี่ย bet 10นี่คือแค่ warm นะคือไม่ได้เอาจริงอะไรมันแค่ warm ก็มัน warm อะ เดี๋ยวทำให้มันดูว่าของจริงเขาเล่นยังไงบอกเลยสาวถ้ำนี้ต้องร้องขดควร <laughs> ขดควร ร้องขดควร ร้องขดควรโอ้โหไม่ต้องคิดเยอะเนี่ยดูจากของโบโน่ก็รู้ว่าใครปังกว่า เนี่ย bet 20รออะไร จะรอทำไมซื้อไหมซื้อไหมซื้อเลยโอ้โหคอยดู ของจริงอ่ะตัวตึง number one no หนึ่งในวงการกูเป็นใครถามว่ากูเป็นใครก็บอกไปต้นคลิปแล้วกูไม่รู้กูเป็นใครไม่รู้เขามันจากไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนเขาก็เรียกผมว่าลิเก้นะแต่บางคนเขาก็เรียกชากานะเฮ้ยดูไปถูกจริงใช่จริงค่ะเขาเรียกชากาหรือว่าลิเก้ <laughs> ไปฮะ โอ้ ซื้อ1,000ก็แต่งมา600ก่อนซะแล้ว ก็แต่มาโอ้ยเฮียก็แต่มา600ก่อนซะแล้วอ่ะ ไอสัตว์กูจะกดแม่งกูจะกดเล่นท่าทำไมกดยากกดเย็นขนาดนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ กระโดดนอนดีๆนี่ ไอ้เหี้ย มา แม่งไอ้เหี้ยดังหมายเลยกูจำท่าไม่ได้กูจำท่าไม่ได้แต่ที่กูจำได้คือกูจะแตกในอ่ะ คือผมจะแตกในอ่ะทำไมอ่ะ มันชิวๆมันเบบีมันของเบสิกการแต่งนงแต่งในนี่ผมแต่งในมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งนี่เป็นรับได้ลูกผมนี่เป็นร้อย จะบอกให้ดูแต่งในอีก14รอบผมเขาเรียกหวานปากนะเฮ้ย no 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 เดี๋ยวบอกแล้วสบายสบาย ว้าโอเควายคู่แล้วม่วงลงแถวแรกโอ้ยมาจริงอีกแค่โอเค มา 3,000 โอ้ 4,000 นั้นเราซื้อเบสอะไรนะผมซื้อเบสอะไรไปนะอุ้ยจำไม่ได้ว่ะเบส20ใช่ไหมอ่ะเบส20มาแต่งได้ขนาดนี้เลยเหรอบางคนสงสัยก็แต่งได้ถ้าเป็นคนอื่นแล้วไม่ได้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมแล้วจริงเจอโบเนี่ย มาอุ้ย3,000 20รอบกูจะได้กี่บาทเนี่ย กูจะได้กี่บาท อย่าเกลือนะไม่ให้แล้วก็ให้ตลอดอย่าเป็นคนกลับกรอกนะสาวทำให้เราต้อง5,000จริงถามว่าตกใจไหมกับเงิน5,000เนี่ยบอกเลยว่า โอ้โหแบบแค่ขยับนิ้ว2ทีก็ได้แล้ว 5,000นี่มันเชลๆเลย นี่คือชอบเอฟเฟกต์มากเลยเนี่ยทำอะไรได้อีก นี่อะไร อันนี้อะไรแลบลิ้น เอาไม่หุบด้วยอ่ะกูโชว์ลิ้นไว้เลย เอาเร็วกดเร็วไปไม่ได้เหรอ เอาขึ้นมาแล้วเอากูกดเอฟเฟกต์เอากูกดเล่นเอฟเฟกต์ไม่ได้ เก็บโอ้ย อย่าบอกนะอย่าบอกนะกูเล่นเอฟเฟกต์จนกูไม่สนการอาหารเลยโอ้โห เชี่ย Oh my god โอ้ยเชี่ยมาเลยเอาเมื่อกี้กูวางไว้ไง เอาโดดนอนไปทีนึงเชี่ยแม่ง เชี่ยแม่ง มันไม่เลย ไอ้เชี่ยไม้แรก ไอ้สัตว์ไม้แรกกูเล่นมา6 นาทีแล้วเนี่ย กูซื้อไปดอกเดียวโอ้โหแล้วซื้อเชื่อไหมพอเราซื้ออย่างนี้แล้วเราคุ้มแบบชิบหายไปป่วงดูนะคือแบบคือตัวอะไรก็ได้ตอนนี้คือขอแค่คอมโบพอเราได้อย่างนี้ได้ใช่ไหมทุกคนครับ เราเล่นต่อไปเราไม่ได้เนี่ยกดกล้องต่ำลงมานิดนึง คือเราซื้อไม้ต่อไปเพื่ออะไรอ่ะทั้งที่เรารู้อยู่แต่ใจว่ามันจะเกลือถ้าเราซื้อไม้ต่อไปแล้วผมว่าเกลือแบบว่า unlimit ด้วยผมว่ามันจะเกลือชิบหายอ่ะเขาถ้าไม่เข้าใจคำว่าเกลือ unlimit นะคือเกลือมันจะเกลือแบบเกลือเกลือนู่น แต่ก็ไม่ได้หยองอะเพราะว่าพี่มันของจริงอะไอ้เหี้ยเงินเข้ามาตกใจและส้นตีนอะไรขึ้นมาเนี่ยเหี้ยเหรอไม่รู้ไอ้สัตว์โปรแกรมตัดต่อปก มา600บอกแล้ว9,000 ชี้เหรอ ไม่เลยคอยดูของจริงเขาเล็ก เฮ้ยอ๋อซื้อฟรีตรงนี้ <laughs> ก็จะเป็นคนซื้อฟรีตรงนี้ <laughs> ก็ผิดที่ขอโทษได้ไหมล่ะ ป่าโคโมนอกสักเล็กน้อยเพื่อเป็นสิริมงคลสิริมงชัยต่อยุ่นเรานะฮะนี่นะก็ปั่นคอมโบนอกไปเผื่อมันแตก เพื่อถึงแตกไม่ได้เลย ลืมไปว่าผมพูดแตกไม่ได้ เอาออกไปให้หมดละโอเค จะแตกหนักขึ้นนะดูคำนวณต่อใจนะกูเตรียมกดเอฟเฟกต์ต่อเลยนี่ จะมีไหมนี่โดนนอน กูชอบมันน่ารักอะ เดี๋ยวมา นาคมันเป็นนาคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บวชแล้วนะลูกนะ ไม่ใช่ นี่ ไอ้นี่ bye bye อันนี้กดไลค์เหรออันนี้อะไร อ๋อเบเบลฮะ โอ้800ซื้อเท่าไหร่นะผมซื้อเท่าไหร่นะทุกคนผมซื้อเท่าไหร่นะ ซื้อเท่าไหร่นะ 4,000 2,000เหรอ สองทุน ได้มา1,100แล้วก็แล้วเหลืออีก8 รอบเว้ยเว้ยอีก8 รอบที่เหลือจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นยังไงนะฮัลโหลใครรู้ช่วยบอกทีจะเป็นยังไงอ่ะ <laughs> ไอ้อยากขำไม่ฟันลูกหมดปากข้างๆที่กูก็อยู่สี่ที่ สายก็อยู่ด้านนี้ โอ้1,500เลย โอ้โหแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ โอ้ขาดทุน400ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆขาดทุน400ไอ้ย่าขาดทุนเป็นหมื่นสองหมื่นก็ว่ากันไปอย่างเราซื้อ2,000ใช่ไหม ก็ลองไปซื้อเบสต่ำสิซื้อเบสสูงทำไมแล้วก็เล่นคอมโบนอนก่อน 9,000 ทุนเราเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยทุน1,500 1,500โอ้ยเหี้ยโอ้ยเจ็ดฟรีแรกไอ้เหี้ยแม่งกูอยู่เป็น6-7 นาทีชิบหายอย่างยอดเยี่ยมเลยเลยกูแทงตูดไปได้เร็ว อ๋อแล้วฟรีต่อไปมันก็ค่อยๆดูค่อยๆดูเนี่ย ได้โปรอย่าทำร้ายกันเลยนะ ไป ไปเว้ย ไปเว้ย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 ยังไงไปยังไงไกลไงไหมกูเตรียมกระโดดนอนเลยมายังไงไม่รู้ตกปุ่มหรือเปล่า ยังไงฮะยังไงฮะได้ไหมได้ไหม โอ้โหไม่ได้ นี่เด้งขึ้นมาอยู่ ปาขอป่าขอโบนอก่อนไม่เอาชัวร์เว้ยไม่พี่เขาเอาชัวร์เว้ยพี่เขาไม่เอาเกลือแล้วคือเมื่อกี้ที่แบบว่าขาดทุนเนี่ยคือ ให้เด็กมันดู มันจะตกใจมันไอ้เหี้ยมันแตกหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะตกใจเราก็แบบเล่นๆกับมันไปก่อนเดี๋ยวแตกหนักแตกอะไรคนไม่ร้องนะพร้อมที่ยังเราพร้อมหรือยังซื้อไหม 1,500ไม่พอ คนอย่างพี่มันไม่พอ 2,500เลยเหรอคิดแป๊บ คิดอะไรเบ็ด4 4,500 2,500 500ก็มีค่าด้วย ยังไม่ได้เลือกตั้งใหม่เลยลองเลือกตั้งใหม่ก่อนว่าพรรคอะไรจะได้ถ้าพรรคอนาคตไกลได้ก็ว่ากันไปอย่าง ก้าวไกลพูดผิดพรรคก้าวไกลเลือกด้วยนะเลือกพรรคอื่นกูตบกูไปแบบ กูไปจะไปแท้ไฟขาดเลยไอ้เหี้ย เสาไฟไอ้เหี้ยทั้งประเทศไทยกูจะกัด ให้หมดเลยสัส ก็ดู แล้วไม้นี่อยากเกลือถ้าเกลือแล้วกูได้ไม้ยัดถ้ำแน่ ไปต่อ มาฮะมาฮะ คือจะคุ้มแค่ไม้แรกไม่ได้เว้ย จะคุ้มแค่ไม้แรกไม่ได้เกป่ะ มึงเกป่ะเพื่อนเกป่ะคือแบบว่าเกป่ะเกป่ะเกป่ะรู้จักเกป่ะเป็นนักฟุตบอลนะเล่นเก่งมากยกนิ้วให้ <laughs> อะไร คืออะไรโอเคมาฮะ โอ้1,400 1,400ก็ถามว่าขาดทุนมันก็ นิดหน่อยแบบแค่นิดหน่อยนิดหน่อยก็แบบไอ้เหี้ยแค่ไม้แรกก็พอแล้วเอาจริงป่ะไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้ห้าช่างหัวมันอะไรไปเพราะฉะนั้นแล้วไม้สี่ไม้ห้าก็ช่างมันเนาะไม้ที่เหลือก็ช่างมันเพราะฉะนั้นก็พอเลยนะครับ <laughs> ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะก็หวังว่าจะมีคลิปใหม่แหละมีแหละต้องมีนะ <laughs> กูจะมาทำอีกนะทุกคนนะโอเคนะครับนะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกันกดไลค์กด sub ไม้แรกโคตรคุ้มไม้สองต่อไปก็ขาดทุนนิดหน่อยไม้ต่อไปก็ขาดทุนนิดหน่อยไม้นี้ก็ขาดทุนนิดหน่อยสรุปแล้วกูซื้อกี่ไม้วะ ผมซื้อกี่ไม้ด้วย ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ก็ช่างมันหัวมันไปไรนะทุกคนนะโอเคนะคลิปวิดีโอนี้พอเลยโอเคนะกดไลค์กด sub ให้ด้วยนี่คือข้อบังคับนี่ไม่ใช่คำขอร้องแต่นี่คือคำสั่ง ว่าขอร้องกดให้ผมเถอะ <laughs> ไปแล้วไปจริงๆแล้วบ๊ายบายครับไปแล้วกดไลค์ด้วย